วัยยี่สิบเอ็ดครับกับยี่สิบเก้าครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเท่ากันน้ำหนักเท่ากันครับ ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับบนเวทีทำหน้าที่
แหมไม่ต้องถามชื่อถามแทรกกันแล้วครับเดินใส่แล้วครับเอาลงไปกองแล้วครับมาร์คเมย์ครับเจอฮุกซ้ายของก้องเชียงดาวเข้าไปครับ โอ้โหยังไม่ทันถึงยี่สิบวินาทีเลยครับ
อ่ะเป็นไปได้หมดนะครับหมัดเท้าเข่าศอก ได้นับก็อย่าประมาทครับ
แทบจะวิ่งเข้าหามาร์คเมย์เลยสับศอกครับยังห่างไกลครับ แหมมีศอกมาแล้วครับทางด้านของก้องเชียงดาว
ตั้งขวาไว้ ดันไว้ขวางหน้าไว้เอา เอาครับ ก้องเชียงดาว คำและต่อยคำและสับ เสียบสวนเสียบสวน มาร์คเมเสียบสวนเสียบสวนเสียบสวนเอาชักยุ่งเหมือนกันครับอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ครับโอ้โห
แม่ล็อกติดแล้วก็ตีแหละแล้วครับมาร์คเมย์ครับ ก้องเชียงดาวก็พยายามสะบัดนะครับโอ้โหตีเข้าหน้าเลยครับเข่าซ้าย เมาไปเมามาแล้วครับตอนนี้ก้องเชียงดาวหันหลังโอ้โหนี่ครับทีมงานสะใจแล้วครับ กลับมาแล้วครับมาร์คเมย์
สุดมันครับพี่เลี้ยงทีมงาน เอฟ เอ Group โดนนับเลยครับ โอ้โหนี่แหละครับ อาจจะไม่เจ็บครับแต่ว่ามันหายใจไม่ทันซะแล้ว เสียบโอ้โห
เสียบโอ้โห
โอ้ ตามครับ
โอ้โหถีบหน้าครับให้อยู่ต้องสะบัดให้ออกนะครับ เจอเพลงข่าวของมาร์คเมย์เข้าไป
เหมือนจะได้ใจแล้วครับทางด้านของมาร์คเมย์เอาตักศอกเข้าไปอีก
เข้ามาครับ ล็อกจิ้มโอ้โหตีเขายอดอก เอาเอาเจอหมัดไปไม่ค่อยดีครับ
แม่ดูพี่เลี้ยงครับ กระเชียร์ใส่สุดฤทธิ์จริงๆครับ ทีมงานของมาร์คเมย์จากอังกฤษนะครับ
ช่วงท้ายปลายยกครับ ทนไหวหรือเปล่าครับก้องเชียงดาวโอ้โห
โอ้ ทั้งตอกทั้งสับต้องนับเลยครับเป่าเขี้ยวครับ นับเพื่อเบรกเกมนับเพื่อการ save นักมวยแล้วก็นับเป็นการเปิดโอกาสด้วยครับ พูดง่ายๆต่อลมหายใจครับแต่ว่าจะหายใจทันหรือเปล่ายี่สิบวินาทีที่เหลือ
เดินไล่ขยำครับล็อกได้ตี โอ้โหตีเหน็บครับลูกนี้
เห็นดาวระยิบระยับแล้วครับกล้องเชียงดาว
กรรมการยุติเลยครับ
โอ้ไม่ไหวครับถูกต้องแล้วครับยืดเยื้ออันตรายครับยืดเยื้ออันตราย หายใจไม่ทันครับ
จากสหราชอาณาจักรครับ เอาชนะเทคนิคอล Knockout ก้องเชียงดาวสอยิ่งเจริญการช่างไปได้ในยกที่สาม